โรงงานไฟฟ้านี้จะมีคนไทยมาเฮ็ดเวียกหลาย เป็นพนักงานของอ่าโรงงานไฟฟ้าถ่านหินหงสาทั้งหมดเลยทุกคนเห็นบ่เขาเจ้ามาซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็กำลังจะเข้าไปโรงงาน มีข้าวเหนียวอ่ะเอาให้ห้าพันนะอันนี้เพิ่นออกจากโรงงานมาเลยเพิ่นกำลังจะเข้าไปโรงงานเนี่ย
กำลังสิเข้าไป
โอ้ขอบใจขอบใจในค่างาม
แม่ค้าบ่ได้แต่งหน้า
สบายดีทุกคนตอนเช้าๆที่เมืองหงสาแขวงไชยบุรีนะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักหกโมงป่ายในตอนเช้าๆค่ะนะอ่าสวัสดีสอบถามอุดรเนาะที่พาประดินไปเถียงนาน้อยอ่าหงสาเมื่อวานท่านว่าอ่าอยู่ใกล้ๆกับโรงงานผลิตไฟฟ้าหงสานี่นะทุกคนจะมีอ่าตลาดตลาดบ้านหานบ่เป็นตลาดเช้านะที่มีคนไปเลาะหลายหลายๆโดยเฉพาะจะเป็นพนักงานจากโรงงานอ่าหงสาแห่งนี้ทุกคนเขาเจ้าสิเข้าไปเฮ็ดเวียกแล้วก็คนที่ออกมาจากโรงงานแล้วก็จะมาซื้ออยู่ซื้อกินอยู่ที่ตลาดเช้าบ้านหานฉันน่าจะขึ้นไปนี้อีกตืมน้อยนึงเนาะเดี๋ยว Padubdin จะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าบรรยากาศอ่าตลาดตอนนี้ Padubdin อยู่บริเวณแถวแถวทุ่งนาเนาะก็แถวนี้ก็คือแถวเมืองหงสาทั้งหมดเลยแหละเด้สวยงามเลยตอนเช้าๆแล้วนี้อากาศสุดยอดอากาศดีแล้วก็มีหมอกปกคลุมอยู่ตามภูตามผาเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดกันเนาะนี่ด้านหน้านี่ก็จะเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าถ่านหินหงสาเนาะทุกคน มีพนักงานเฮ็ดเวียกอยู่นี่หลายหลายๆเขาเจ้าเฮ็ดเวียกกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะจะมีพนักงานน่าจะมีพนักงานหลายกะหรืออาจจะสองกะนี่แหละแบบกะที่เฮ็ดตอนกลางคืนกับอีกกะหนึ่งเฮ็ดตอนสวยนะตอนเช้านี้เขาเจ้าก็จะไปสลับกะกันทุกคนตอนนี้ Padubdin ก็เดินทางมาฮอดบริเวณตลาดบ้านเมืองหานนะทุกคนอันนี้จะเป็นพนักงานของอ่าโรงงานไฟฟ้าถ่านหินหงสาทั้งหมดเลยทุกคนเห็นบ่เขาเจ้ามาซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็กำลังจะเข้าไปโรงงานกัน มันจะมีสองกะในการเฮ็ดเวียกอยู่ในนี่คิดว่านะกะตอนกลางคืนเขาเจ้าก็จะออกมาแล้วก็มาซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็กลับไปพักผ่อนแล้วอันนี้จะเป็นกะที่เขาเจ้าน่าจะออกมาหรือเข้าไปนี่แหละ Padubdin ก็บ่แน่ใจนะอ่ากะที่จะเข้าไปเขาเจ้าก็ซีมาซื้อข้าวซื้อน้ำอยู่นี่แล้วก็เข้าไปในโรงงานเลยหรือว่าท่านจะเป็นโรงงานบ่ตลาดคือขึ้นคือขึ้นมันจะคือขึ้นเป็นช่วงเป็นช่วงที่มีพนักงานเข้ามาด้านในตลาดนี้คิดว่าเดี๋ยวจะลองยางเลาะเบิ่งว่าเขาเจ้ามีอย่างขายได้ ຫຼາຍອີ່ຫຼີເດ້ ຫຼາຍພັນຄົນອ່ະທຸກຄົນເຮັດວຽກຢູ່ໃນໂຮງງານນີ້ ອ່າ ໃນໂຮງງານນີ້ນະເຮັດໃຫ້ຄົນມີວຽກເຮັດງານທຳບໍ່ແມ່ນນ້ອຍໆເດ້ ຄົນທີ່ຢູ່ໃນຫົງສານີ້ນະ ໜ້າຈະເກືອບທຸກຄອບຄົວທີ່ບອກທີ່ວ່າໄດ້ເຮັດວຽກຢູ່ໃນเนี่ยนะ เขาเจ้าขายของกินສຸກເຕັມເລີຍ ມີຫຍັງແນ່ ມີຂະໜົມທາງເທິງເລີຍ ອໍ ຢູ່ນີ້ຈະຂາຍຂອງກິນສຸກເນາະສ່ວນໃຫຍ່
ของสับ
ເອີ ສະບາຍດີ
สบายดีเจ้า ยังบ่สุกตับ
ອໍ ເລີຍ ອໍ ນີ້ຄືຂາຍຂອງກິນສຸກໃຫ້ພະນັກງານໂດຍສະເພາະເລີຍແມ່ນບໍ່ນີ້
เจ้าขายให้โดยเฉพาะ
ຄືຊິໄດ້ຂາຍດີເນາະ ພະນັກງານຫຼາຍອີ່ຫຼີ ຊ່ວງໃດຄົນຫຼາຍສຸດນີ້
ขายดีอยู่
ຊ່ວງປະມານເຈັດໂມງບໍ່ຄົນຫຼາຍ
ประมาณในโมงนี่แหละหกโมงนะครึ่งนะเจ็ดโมงคนจะไล่เด้
ໂມງນີ້ຫວະ ອໍ ອັນນີ້ເພິ່ນອອກຈາກໂຮງງານມາຫຼືວ່າເພິ່ນກຳລັງຈະເຂົ້າໄປ ໂຮງງານນີ້
กำลังสิเข้าไป
ໂອ້ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ແມ່ຄ້າງາມ
แม่ค้าบ่ได้แต่งหน้า
<laughs> ອ່າ
จ้า
ເລີຍຂະໜາດໜ້າສົດຍັງງາມເລີຍເນາະ <laughs> ຕ້ອງຕື່ນແຕ່ເຊົ້າມາໄດ້ທຸກຄົນ ເພາະພະນັກງານຈະຕ້ອງເຂົ້າໄປໂຮງງານແຕ່ເຊົ້າເດ້ນະ ຂຶ້ນລົດກຳລັງກຽມເຂົ້າໄປໃນໂຮງງານ ແພັກກັນຈົນເກືອບບໍ່ທັນເລີຍເນາະບາງຄັ້ງເນາະ <laughs> ອືມ ແຕ່ຈະຂາຍຂອງກິນສຸກເປັນຫຼັກທຸກຄົນ ນະ ອືຮຶ ເອີຍ <laughs> ເອີຍ ນີ້ທຸກຄົນ ອ່າ ເສດຖະກິດອັນນັ້ນຂະໜາດເລີຍນະ ຄົນຂາຍເຄື່ອງກໍໄດ້ຂາຍດີໄດ້ຂາຍຫຼາຍ ເອີຍ ມີເຂົ້າໜຽວອ່ະ ເອົາໃຫ້ຫ້າພັນນະ ເລີຍ ໃຈ ຄືຫຍັງອີກຄືນ້ອງ ນີ້ຄົນກຳລັງມາ ລົດຂອງໂຮງງານອ່ະທຸກຄົນຈະໄປຮັບຄົນມາຈາກໃນຕົວເມືອງພຸ້ນເນາະ ໄປຮັບມາເປັນຊຸດເປັນຊຸດແລ້ວກໍເອົາມາລົງນີ້ໃຫ້ເພິ່ນມາຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າກໍໄປຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳໄປໄວ້ກິນສວຍຢ່າງປະມານນັ້ນນະ ພໍມາຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳກໍກັບໄປຂຶ້ນລົດແລ້ວກໍເຂົ້າໄປໃນໂຮງງານນະ ນີ້ໝົກເຄື່ອງໃນໄກ່ຫວະ
แม่นแม่นเหรอ
ອໍ
เอาบ่
ເອົາອັນໜຶ່ງ ໝົກເທົ່າໃດ
ห้าพัน
ເອີ ໝົກເຄື່ອງໃນໄກ່ เออ อ๋อมีขายหลายอย่างเลยทุกคน
กินอะไรเงี้ย เปิดไม่ไหว แม่นแล้ววะ
<laughs> เมื่อกี้นี่คนหลายหลายเขาเจ้าออกกันไปจะหมดแล้วทุกคน อ่าเมื่อกี้นี่พนักงานมาซื้อกันหลายเดี๋ยวน่าจะมีมาเป็นหอบเป็นหอบนะ อ่า อย่างเราเอาบรรยากาศไปเรื่อย มีมีทุกอย่างเลยขอบคุณน้ำป่าวะเนี่ย
น้ำอันนี้มันน้ำเจ้าอ่ะนะหมูแล้วตัวนี้มันก็เป็นหมูคือกันจะเป็นกะทิ
อ๋ออันนี้มีกะทิอันนี้บ่มีกะทิ
เจ้า
เออ
แล้วก็มีน้ำข้องอีกตึมเนาะ
อ๋อ เลย อยู่นี่เพิ่นขายหมดมื้อว่าขายอาหารเนี่ย
ขายแต่สามชั่วโมงขายแต่ตอนเช้า
อ๋อภายในสามชั่วโมงตอนเช้านี้
นั่นแหละ
อ๋อพอ
แปดโมงครึ่งก็เลิกแล้ว
อ๋อพอเพิ่นเข้าไปในโรงงานหมดแล้วก็บ่มีคนแล้วเนาะแม่นบ่
แม่น
แล้วตอนแลงก็บ่ได้มาขายอีกว่ะ
ตอนแรงก็มีลงสองโมง ก็ห้าโมงครึ่งหกโมงแล้วก็เลิก
อ๋อมีกะที่มันออกจากโรงงานมาตอนแลงอะไรอย่างนี้เนาะ
แม่น
ได้ๆขอบใจขอบใจ
เจ้าเจ้า
คนที่มาซื้อเครื่องนี้ที่เป็นพนักงานก็จะมีทั้งคนไทยคนลาวนะครับหน่อไม้ก็มี <laughs> เพราะว่าโรงงานไฟฟ้านี้จะมีคนไทยมาเฮ็ดเวียกหลาย ก็จะมีทั้งคนไทยคนลาวที่มาซื้อข้าวซื้อน้ำ บรรยากาศที่ตลาด มีทุกอย่างเลยคนของกิน ของหวานของคาวมีหมดเลย อ๋ออันนี้ก็หมกไก่อ่ะ หมก
ไก่
หมกไก่
สิบพัน
<laughs> หมกไก่ซื้อแล้ว
หมกปลาดุกเอาบ่
เฮ้ยเบิ่งกันเด้อเด้อ
กินไส้งวนคือตันเด้อ กับเจียวเห็ดแดง
<laughs> เลย
หอมห้อยผัดหน่อไม้
ออมหอยเจียวเห็ดหน่อไม้ หมกป่า <laughs> บรรยากาศตลาดคึกคื้นขนาดเลยทุกคน
เออออกกองเลยเนาะ
เลยออกของ โอ้ได้เงินหลายแล้วได้เนี่ย อันนั้นคือขายเงินหวะขายขายวะเงินนั้น
ขายว่ะคันซื้อขายแล้วว่ะ
<laughs> คนก็ขายคนก็ขายวะ <laughs>
ยิ้มได้เด้อยิ้มได้เด้อออกกองได้
อืม <laughs> คนหมดแล้ววะนี่
ยัง
ยังวะจะมาเป็นชุดเป็นชุดวะ
ยัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม
ใหญ่เด้อห้าพัน
เลยเออ ทำไง อันนี้อันนั้นวะ
ซุปใบม่วง
อ๋อซุปใบม่วง
เจ้า
ซุปใบม่วง ทุกอย่างห้าพันวะ
เจ้า
ส่วนหลายจะขายเป็นห้าพันห้าพันอ่ะเอาลองลองซุปใบม่วง โดนเราไม่ได้กิน ลองคนหงสาเฮ็ดแซ่บเหรอ
เจ้า
<laughs>
เจียวแมงดาเจียวมะกอกได้เด้อข้าไก่
ได้ได้ มีผักกับนำนะผักกูด
เออเจียวมีผักกับ
นี่นอก็มี พอรถมาจอดแล้วเขาจะสิลงมาซื้อแนวกิน ซื้อแนวกินแล้วก็ ขึ้นรถเข้าไปในโรงงาน ส่วนหลายน่าจะซื้อไปกินเช้าแล้วก็ บางคนอาจจะซื้อไปกินสวยนำนั่นสิ แต่ยางเลาะเบิ่งไปทางด้านหลังนะ เอ๊ะขายข้าวขายน้ำขายข้าวสารอย่างก็มีทีเดียว อ๋อทางด้านหลังนี่จะมีขายเป็นผักสดนะทุกคนเป็นตลาดสด มีขายผักขายหมากไม้ แล้วก็ขายซีนอยู่ทางนี้ สิ้นหมูสิ้นงัวสิ้นควายอย่างประมาณนั้น ด้านหน้าก็จะขายเป็นของกินสุกโดยเฉพาะนะ มีกบเขียดอย่างก็มี
อันนี้ที่มันง่ายเด็กกับอะไรครับ
นี่อันนี้ขายจีนาย
แม่น
อ่าเฮ็ดแจ่วอ่ะเฮ็ดจืนกินก็แซ่บนะ
แม่นว่ะ
<laughs>
เฮ็ดแจ่วเฮ็ดลาบ
เลยนี่มักต้องกำลังมีหลายอ๋อฝนตกมาเพราะ Padubdin ดีใจได้มาเห็นที่คนลาวเขามีเวียกมีการเฮ็ดนะมีเวียกมีงานเฮ็ดแล้วก็เศรษฐกิจวันนี้มันคึกคื้นอีหลีเนาะเบิ่งการค้าการขายนี่สุดยอดเลยคนเขาเจ้ามีเวียกเฮ็ดงานทำอะนะมีเงินมาซื้ออยู่ซื้อกินฝนกำลังมาในตอนนี้มีทั้งที่เป็นรถส่วนตัวแล้วก็รถตู้รับส่งรถรถแบบคันใหญ่ๆหั่นฝนมาแล้วนี่กำลังลงรถกันไปซื้อแนวกินทุกคนทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเช้าบ้านเมืองหานเนาะทุกคนชื่อว่าบ้านเมืองหานเนาะก็จะเป็นจุดที่คึกคื้นอีหลีได้มันจะคึกคื้นเป็นเป็นโมเมนต์เป็นช่วงนะจะเป็นเวลาเป็นเวลานี่นะพอชุดนี้รถออกไปแล้วก็ก็จะเงียบลงไปหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวพอมีรถไออ่าโรงงานไอเข้ามาจอดไปสินะคนก็จะเต็มซื้อแนวอยู่แนวกินเต็มไปหมดเลยแล้วก็แนวอยู่แนวกินก็หลากหลายอีหลีได้เนาะมีหลายสิ่งหลายอย่างเราสามารถมาเลือกซื้อเลือกหาได้ก็คือขึ้นอีหลีอ่าน่าสนใจสำหรับวิดีโอนี้น่าจะพอสำนี้แล้วตอนนี้ฝนตก Padubdin น่าจะกลับบอเลยจังไดเนาะเดี๋ยวไปติดตามกันวิดีโอต่อไปเดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้ Padubdin ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สบายดีรถกำลังเข้ามาทุกคนถูกไหมรถพนักงานนะนี่รถที่เป็นคันสีขาวแล้วก็มีห้อยเสียงเหลืองหรือว่ามีธงหรือว่านี่นะคือรถของโรงงานหมดเลยเนี่ยโรงงานไฟฟ้าหมดเลย